เคยรู้สึกไหมครับว่าบางบริษัทเข้าไปแล้วรู้สึกว่า เออ ที่นี่มันใช่ บรรยากาศมันดี คนเก่งๆ ก็อยากอยู่ต่อ แต่พอไปอีกที่หนึ่งกลับรู้สึกอึดอัด คนเก่งๆ ทยอยลาออกกันหมดเลย
ทั้งที่เงินเดือนหรือสวัสดิการก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมาก
ใช่ครับไอความรู้สึกที่ว่านี้แหละครับ ที่แหล่งข้อมูลของเราวันนี้เรียกว่า วัฒนธรรมองค์กร
ซึ่งเป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากเลยนะคะ แต่ความหมายจริง ๆ ของมัน มันลึกกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นเลย โดยอ้างอิงจากบทความ Cultivating a Growth Driven Corporate Culture ที่วิเคราะห์ได้เฉียบขาดมากว่าวัฒนธรรมที่ทำให้องค์กรโตจริง ๆ เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง และที่สำคัญคือมันสร้างกันยังไง
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่า พอพูดถึงวัฒนธรรมองค์กรเนี่ย ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงเลยนะ
คงเป็นคำขวัญเท่ๆบนผนัง
ใช่ใช่หรือไม่ก็กิจกรรม Team Building
กิจกรรมที่จัดกันปีละหน แต่จากข้อมูลที่เรามี มันบอกว่านั่นเป็นแค่เปลือกนอก แก่นของมันคือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยที่ไม่มีใครบอกให้ทำ
อืมมองอยู่นั่นแหละ
ประเด็นนี้ทรงพลังมากเลยนะคะ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสเลย จากการพยายามบังคับให้คนเป็นแบบที่เราอยากได้ ไปสู่การสังเกตว่าพฤติกรรมแบบไหนที่มันเกิดขึ้นจริงในองค์กร บทความเขาใช้คำว่า วัฒนธรรมที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ผู้นำประกาศ แต่คือสิ่งที่องค์กรยอมรับให้เกิดขึ้นซ้ำ
ยอมรับให้เกิดขึ้นซ้ำ
ๆ ใช่ค่ะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตาม เช่น ถ้ามีการประชุมที่ทุกคนนั่งเงียบไม่กล้าแสดงความเห็น แล้วผู้นำก็ปล่อยผ่านไป นั่นแหละค่ะ คือวัฒนธรรมที่แท้จริงที่ถูกยอมรับแล้ว
ๆ อ๋อ เข้าใจเลย คือต่อให้ประกาศว่าเป็นองค์กรที่เปิดรับฟังความคิดเห็น แต่ถ้าในห้องประชุมไม่มีใครกล้าพูดจริง ๆ การกระทำมันก็ฟ้องว่าวัฒนธรรมจริง ๆ คือการห้ามเถียงสินะครับ
ถูกต้องค่ะ
บทความถึงกับบอกว่าในระยะยาวเนี่ย วัฒนธรรมเอาชนะกลยุทธ์ได้เลย
ชัดเจนเลยค่ะ เพราะวัฒนธรรมมันคือเหมือนเป็นระบบปฏิบัติการที่คอยกำกับพฤติกรรมคนอยู่เบื้องหลัง กลยุทธ์จะดีแค่ไหน แต่ถ้าระบบปฏิบัติการมันไม่เอื้อ คนก็ไม่ทำตามอยู่ดี
อืม
องค์กรที่โตจริง ๆ เลยไม่ใช่ที่ที่กฎเยอะ แต่เป็นที่ที่ปลูกฝังพฤติกรรมที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นเองได้
งั้นพฤติกรรมที่ถูกต้องที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับ บทความเขาจำแนกออกมาเป็น 5 องค์ประกอบสำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มี 5 ข้อหลัก
ข้อแรกคือ ownership culture หรือวัฒนธรรมความเป็นเจ้าของ
ๆ ค่ะ
ซึ่งพออ่านแล้วรู้สึกว่ามันคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ บทความชี้ว่าองค์กรที่มีวัฒนธรรมนี้แข็งแรง เวลาเจอปัญหา จะไม่มัวเสียเวลาหาแพะรับบาปว่านี่ความผิดใคร
ไม่หาคนผิด
ใช่ แต่คำถามแรกที่ทุกคนถามคือ เราจะแก้ปัญหานี้ด้วยกันยังไง มันคือการที่ทุกคนรู้สึกว่านี่เรือลำเดียวกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างพาย
แล้วพอทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันแบบนั้น มันเปลี่ยนสถานะของพนักงานไปเลยนะคะ จากแค่คนทำงานตามสั่ง
กลายเป็น
กลายเป็นคนขับเคลื่อนองค์กร
ใช่ค่ะ กลายเป็นคนขับเคลื่อนไปเลย ความรู้สึกรับผิดชอบมันไม่ได้มาจากตำแหน่ง แต่มาจากใจ ซึ่งทำให้องค์กรปรับตัวและแก้ปัญหาได้เร็วกว่าคู่แข่งเยอะเลย จะไม่โดนลงโทษอย่างรุนแรงด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
ซึ่งนี่น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงกับข้อที่ 2 เลย เรื่อง learning culture หรือวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้
ถูกต้องเลยค่ะ มันเชื่อมกันสนิทเลย บทความเน้นว่าองค์กรที่จะโตในยุคนี้ ต้องกล้าลอง พลาด และเรียนรู้ให้เร็ว
อืม ลองพลาดเรียนรู้
ค่ะ เพราะถ้าคนในทีมกลัวความผิดพลาดเมื่อไหร่ องค์กรก็จะหยุดนิ่งทันที นึกถึงที่ทำงานเก่าที่หนึ่งเลยค่ะ มีคนเสนอไอเดียใหม่แล้วโปรเจกต์ไม่สำเร็จ เขาไม่ได้โดนไล่ออกนะ แต่ก็ไม่เคยถูกโปรโมทอีกเลย
โอ้โห
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเสนออะไรนอกกรอบอีกเลยค่ะ มันเป็นการลงโทษแบบเงียบๆที่น่ากลัวที่สุด
โห นี่คือตัวอย่างที่ชัดมากของการไม่มีพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety ที่พูดถึงในบทความเลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ
คือผู้นำอาจจะพูดว่าไม่เป็นไร ลองทำเลย แต่ถ้าการกระทำมันสวนทาง คนก็จะเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ บทบาทของผู้นำในเรื่องนี้เลยสำคัญมาก ผู้นำต้องทำให้ทีมเห็นจริง ๆ ว่าความผิดพลาดที่นำไปสู่การเรียนรู้ มีค่ามากกว่าการอยู่นิ่ง ๆ เพราะกลัวพลาด
เปลี่ยนความผิดพลาดให้เป็นบทเรียน
ใช่ค่ะ ต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นสินทรัพย์ของทีม ไม่ใช่ตราบาปของใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อทีมรู้สึกปลอดภัยพอที่จะล้ม พวกเขาก็จะกล้าที่จะกระโดดให้สูงขึ้น
ครับ พอมีพื้นที่ปลอดภัยให้กล้าลองผิดลองถูกแล้วเนี่ย มันก็น่าจะนำไปสู่การกล้าพูด กล้าแสดงความเห็นมากขึ้นด้วย ซึ่งก็คือข้อที่ 3 สินะครับ trust and transparency
วัฒนธรรมแห่งความไว้ใจและความโปร่งใส
ครับผม
แน่นอนค่ะ เพราะคนจะกล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเชื่อว่า พูดไปแล้วจะไม่สวย
<laughs> ตรงไปตรงมาดีครับ
วัฒนธรรมที่ดีต้องเปิดพื้นที่ให้มีการถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์ได้ เพราะไอเดียที่ดีที่สุดมักไม่ได้มาจากคนที่เห็นด้วยกันหมด แต่เกิดจากการที่คนเห็นต่างกล้าที่จะพูดออกมา
แต่ในความเป็นจริงความโปร่งใสมันก็มีขีดจำกัดของมันใช่ไหมครับ บทความได้พูดถึงไหมว่าเส้นแบ่งอยู่ตรงไหน เช่นข้อมูลเงินเดือนควรโปร่งใสด้วยหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ บทความไม่ได้ลงรายละเอียดลึกขนาดนั้น แต่ให้หลักการกว้างๆว่า ความโปร่งใสในที่นี้ หมายถึงความโปร่งใสในข้อมูลที่จำเป็นต่อการตัดสินใจที่ดี
อ๋อ
เช่น เป้าหมายของบริษัทคืออะไร สถานะตอนนี้เป็นอย่างไร ความท้าทายคืออะไร เพื่อให้ทุกคนเข้าใจภาพเดียวกัน
ครับ
ส่วนเรื่องการสร้างความไว้ใจในที่ที่เคยพังมาแล้ว บทความชี้ว่ามันต้องเริ่มจากผู้นำที่ทำตัวให้คาดเดาได้ และรักษาคำพูดอย่างสม่ำเสมอ จนทีมเริ่มเชื่อใจอีกครั้งค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือความโปร่งใสในทิศทางขององค์กร ซึ่งก็นำเรามาถึงข้อที่ 4 พอดีเลย Clarity of Direction วัฒนธรรมแห่งความชัดเจนในทิศทาง ผมชอบประโยคหนึ่งในบทความมาก เขาบอกว่าองค์กรไม่โตไม่ใช่เพราะคนไม่เก่ง แต่เพราะคนเก่งเดินไปคนละทิศ
โอ้ย อันนี้จริงมาก
โอ้โห อันนี้จริงมากเลยนะครับ
จริงที่สุดค่ะ ความชัดเจนคือพลัง บทความใช้คำนี้เลย เมื่อทิศทางมันชัดเจนว่าเราจะไปไหน อะไรคือสิ่งสำคัญ และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ อะไรที่เราตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ทำ
การตัดสินใจว่าจะไม่ทำ
ใช่ค่ะ มันจะทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศให้ทีมเลย ทุกคนสามารถตัดสินใจเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในงานของตัวเองได้ โดยไม่ต้องวิ่งไปถามหัวหน้าทุกเรื่อง เพราะทุกคนรู้ว่าเป้าหมายสุดท้ายคืออะไร
มันเหมือนการทราวเควียนหรือ empowerment ให้คนทำงานได้จริงๆ
ใช่
ทำให้องค์กรโดยรวมมันคล่องตัวขึ้นไม่ต้องรอคอขวดที่การตัดสินใจของผู้บริหารอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ และเมื่อทิศทางชัดเจน มันยังช่วยลดการเมืองในองค์กรได้ด้วยนะ
อ๋อ ยังไงครับ
เพราะทุกคนจะใช้เป้าหมายเดียวกันเป็นที่ตั้งในการถกเถียง ไม่ใช่เอาความเห็นส่วนตัวมาสู้กัน
เข้าใจเลยครับ มาถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 ซึ่งบทความบอกว่าเป็นข้อที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือ leader as role model ผู้นำคือต้นแบบ
ค่ะ ข้อนี้สำคัญที่สุด
โอเคครับ เรื่องนี้ฟังดูดีในทางทฤษฎีนะ แต่แบบในโลกจริงที่ผู้นำก็ยุ่งและมีแรงกดดันมหาศาล เขาจะเอาเวลาที่ไหนมาทำเป็นตัวอย่างในทุกเรื่องได้ตลอดเวลาครับ
บทความไม่ได้บอกว่าผู้นำต้องสมบูรณ์แบบนะคะ
ครับ
แต่ชี้ไปที่ช่วงเวลาสำคัญ หรือ moments that matter ต่างหาก
ช่วงเวลาสำคัญ
ค่ะ เช่น เวลาที่เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นมา ผู้นำแสดงความรับผิดชอบก่อน หรือโยนความผิดให้ลูกน้อง เวลาที่มีคนเสนอไอเดียที่แตกต่าง ผู้นำตั้งใจฟังหรือปัดตกทันที พฤติกรรมที่แสดงออกในช่วงเวลาตัดสินใจเหล่านี้ล่ะค่ะ คือการส่งสัญญาณที่ดังที่สุดว่า วัฒนธรรมที่แท้จริงของที่นี่คืออะไร
อ๋อ ไม่ใช่การทำทุกอย่าง แต่คือการกระทำในจังหวะที่สำคัญที่ทุกคนกำลังจับตามองอยู่ใช่นะครับ
ถูกต้องค่ะ
บทความถึงย้ำว่า วัฒนธรรมไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ผู้นำพูด แต่เกิดจากสิ่งที่ผู้นำทำซ้ำๆให้เห็น
และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ทีมงานไม่ได้แค่ทำตามสิ่งที่ผู้นำทำแต่พวกเขากำลังเรียนรู้กฎที่ไม่ได้เขียนไว้ ว่าอะไรคือสิ่งที่องค์กรให้รางวัลจริง
ไม่ใช่สิ่งที่ประกาศไว้
ๆ ใช่ค่ะ ถ้าผู้นำให้รางวัลคนทำงานโต้รุ่ง วัฒนธรรม work life balance ที่พูดไว้สวยหรูก็ไม่มีความหมายเลย มันคือการออกแบบวัฒนธรรมผ่านการกระทำซึ่งน่าเชื่อถือกว่าคำพูดเสมอ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร พอเราเข้าใจองค์ประกอบทั้ง 5 ข้อแล้ว โอเค ฟังดูดีหมดเลยครับ แต่ในโลกจริงมันทำยากนะ บทความเขาพูดถึงกับดักที่คนมักจะตกหลุมพรางกันบ้างไหมครับ
พูดถึงชัดเจนเลยค่ะ กับดักที่เจอบ่อยที่สุดคือ 1. คิดว่าการสร้างวัฒนธรรมเป็นโปรเจกต์ที่มีวันจบ
อืม
2. คิดว่าเป็นหน้าที่ของฝ่าย HR ฝ่ายเดียว
อันนี้เจอบ่อย
หรือที่คลาสสิกสุดๆ คือ คิดว่าแค่เขียน core value สวยๆ ติดผนังแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นเอง ซึ่ง
ซึ่งมันไม่เกิด <laughs>
ไม่เกิดค่ะ บทความย้ำว่าความคิดพวกนี้ผิดหมดเลย
แล้วทางที่ถูกคืออะไรครับ
ทางที่ถูกคือต้องมองว่ามันเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันจบสิ้นค่ะ มันต้องถูกออกแบบ plus ย้ำซ้ำ plus ทำจริงอย่างต่อเนื่อง เหมือนการดูแลสวน ไม่ใช่การสร้างตึกที่เสร็จแล้วเสร็จเลย
อ๋อ เป็นการดูแลสวน
ค่ะ และมันเป็นความรับผิดชอบของผู้นำทุกคนในทุกระดับ ไม่ใช่แค่ HR
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก มันเชื่อมโยงกลับมาสู่คนฟังได้ดีเลย เพราะบทความบอกว่า แม้เราจะไม่ได้เป็นผู้บริหารระดับสูง เราก็สามารถสร้างวัฒนธรรมย่อยได้
Microculture ในทีมเล็กๆ ของเราได้นี่คะ
ใช่เลยครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือการมอบอำนาจให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวัฒนธรรม ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแทนที่จะแข่งขัน ทุกครั้งที่เรากล้ายอมรับผิดแทนที่จะโทษคนอื่น หรือทุกครั้งที่เราเปิดใจรับฟัง feedback นั่นคือเรากำลังส่งสัญญาณว่า ในทีมของเราพฤติกรรมแบบนี้คือสิ่งที่ยอมรับได้
อืม
การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องรอให้มาจากข้างบนเสมอไป
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยครับ งั้นเรามาทบทวนหัวใจหลักที่ได้จากการเจาะลึกในวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับ อย่างแรกเลย วัฒนธรรมองค์กรที่แท้จริงคือ พฤติกรรมที่ถูกยอมรับให้เกิดขึ้นซ้ำ
ไม่ใช่แค่คำขวัญสวยหรู
ๆ ครับ
และในระยะยาวพฤติกรรมเหล่านี้สำคัญกว่ากลยุทธ์ เพราะมันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการกระทำของคนจริงๆ
ครับ
โดยองค์ประกอบ 5 ข้อของวัฒนธรรมที่ทำให้องค์กรเติบโตก็คือ ความเป็นเจ้าของ การเรียนรู้ ความไว้ใจและความโปร่งใส ทิศทางที่ชัดเจน
และข้อสุดท้าย
และจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือผู้นำต้องเป็นต้นแบบผ่านการกระทำ
ใช่เลยครับ ย้ำอีกครั้งว่าผ่านการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด
เพื่อให้การพูดคุยของเราวันนี้จับต้องได้มากขึ้น บทความได้ทิ้งท้ายด้วยเครื่องมือง่ายๆ เป็นคำถาม 3 ข้อให้เราลองกลับไปถามตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกตอนนี้มีพฤติกรรมอะไรบ้างที่องค์กรหรือทีมของเรายอมรับให้เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน ลองสังเกตดูเฉยๆก่อนว่า อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม
เป็นการสำรวจความจริงณปัจจุบัน โอเค แล้วข้อ2ล่ะครับ
ข้อ 2 ถ้ามองจากการกระทำของผู้นำที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ทีมกำลังเรียนรู้อะไรจากพวกเขา สิ่งที่ผู้นำทำกำลังเป็นต้นแบบของพฤติกรรมแบบไหนอยู่
ครับ
และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ถ้าจะเปลี่ยนวัฒนธรรมแค่หนึ่งเรื่องเล็กๆ ที่เราพอจะทำได้ ควรจะเริ่มจากอะไร
ผมชอบคำถามสุดท้ายมากเลยครับ มันไม่ได้ให้เราไปเปลี่ยนโลก แต่ให้เริ่มจากจุดที่เราควบคุมได้จริงๆซึ่งมันก็สอดคล้องกับประโยคปิดท้ายของบทความที่ว่า
ใช่ค่ะ
การเปลี่ยนวัฒนธรรมไม่ต้องเริ่มให้ใหญ่ แต่ต้องเริ่มให้จริง
ถูกต้องค่ะ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืน มันมักจะมาจากการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างสม่ำเสมอ จนมันกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ที่คนรอบข้างเริ่มทำตาม และถูกยอมรับในที่สุด
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ มันชี้ให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะครับว่า ทุกการกระทำของเราไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนกำลังร่วมสร้างวัฒนธรรมรอบตัวเราอยู่เสมอ คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ จึงอาจไม่ใช่แค่ เราอยู่ในวัฒนธรรมแบบไหน แต่เป็น วันนี้เรากำลังสร้างวัฒนธรรมแบบไหน ผ่านการตัดสินใจของเราเอง